รางวัลที่จะมอบให้กับบุคคลที่มีความสำคัญกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอีกนะคะ โดยท่านอธิการบดีจะเป็นผู้มอบรางวัลนะคะ รางวัลแรกที่เราจะมอบนะคะคือรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นจำนวน ท่านถือว่าเป็นศิษย์เก่าดีเด่นของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ ท่านดร.ชาญชัย ชัยรุ่งเรืองค่ะ ท่านที่สองนะคะ นายจรชัยเที่ยง ลำดับที่3นะคะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พงศักดิ์ทรงพระนามค่ะ ค่ะ ลำดับที่4นะคะ นายวรพงศ์สิทธิมนต์ค่ะ
ผมฝากท่านดูต่อนะ
ลำดับต่อไปค่ะ นายชวลิตสุนทรานนท์ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ นายพยุงศักดาสาวิทค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ภูลเกียรตินาควิวัฒน์ค่ะ